สวัสดีครับในคลิปนี้มาดูในแบบฝึกหัดเรื่องไฟฟ้าสถิตจะเป็นแบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดสาม นะครับจะอยู่ในเรื่องสนามไฟฟ้านะ โอเคมาดูโจทย์ข้อหนึ่งกันเลยนะครับในข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าประจุลบขนาดนะครับก่อนอื่นเราดูก่อนนะว่าเป็นประจุบวกเป็นจุประจุลบนะครับในนี้เขาบอกว่าเป็นประจุลบ ขนาด สองจุดห้า ไมโครคูลอมอยู่ในสนามไฟฟ้า เกิดแรงกระทำต่อประจุนี้โอเคขนาดอันนี้นะครับเขาให้ประจุมานั่นก็คือตัว Q นั่นเอง เกิดแรงกระทำต่อประจุนี้ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบกำลังห้า นิวตันเขาให้อะไรมาครับให้ F มา มีทิศไปทางซ้ายนะครับโอเคก่อนอื่นเลยเราตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับถ้าประจุบวกเนี่ยมันสนามไฟฟ้าจะมีทิศเดียวกันกับแรงไฟฟ้าแต่ว่าถ้าเป็นประจุลบนะครับทิศทางของสนามไฟฟ้าก็จะมีทิศตรงข้ามกับทิศทางของแรงไฟฟ้านั่นเองโอเคเพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้เลยนะครับว่าทิศทางของสนามไฟฟ้าของเราจะอยู่ในทิศไปทางขวาคือมีทิศตรงข้ามกับ F นะครับถัดมาเขาให้หาขนาดของสนามไฟฟ้าโอเคทิศทางเราตอบไปแล้วเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นสมการที่เราจะใช้ก็คือจะใช้เป็นสมการ E มีค่าเท่ากับ F ส่วน Q นั่นหมายความว่าเราก็แทนค่าเข้าไปก็ตอบได้แล้วนะครับจากสมการนี้ก็คือเป็น E F ของเราคือ หนึ่งจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลังห้านะครับอันนี้เลขสองนะครับ หารด้วย สองจุดห้า ไมโครคูลอมนะครับไมโครก็คือ สิบ ยกกำลังลบหกนั่นเองเราจะได้ขนาดของสนามไฟฟ้าออกมานะครับนักเรียนลองไปหารกันดูนะจะได้เป็น สี่จุดแปด คูณ สิบ ยกกำลังสิบ นิวตันต่อคูลอมนะครับเราได้ขนาดแล้วนะครับเราก็ตอบทิศนะครับทิศของเราต้องมีทิศไปทางขวาเนื่องจากว่าเป็นประจุลบนะ ทิศทางของสนามไฟฟ้าจึงจะมีทิศตรงข้ามกับทิศของแรงทางไฟฟ้านั่นเอง ถัดไปเราก็สามารถไปดูข้อสองได้นะครับข้อสองที่ตำแหน่งซึ่งห่างจากจุดต้นกำเนิดเป็นระยะ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร มีขนาดสนามไฟฟ้านะครับ อันนี้เขาให้ระยะ R มานะครับเราต้องเปลี่ยนจากเซนติเมตรเป็นเมตรด้วยนะ มีขนาดสนามไฟฟ้าขนาดของสนามไฟฟ้าเนี่ยเขาให้ E มา จงหาขนาดของจุดประจุนะครับขนาดของจุดประจุในข้อสองนี้ ที่จริงมันจะมีโจทย์ต่อนะเดี๋ยวครูเขียนโจทย์เพิ่มขึ้นไปให้นะครับ จงจงหาขนาดของ จุดประจุสนามไฟฟ้านี้ ที่นะครับอ่ะครูเขียนเป็นโจทย์ต่อแล้วกันที่ห่าง ว่าครูครูครูเอาโจทย์มาให้พอเนาะที่ห่างจากจุดประจุนี้นะครับ ที่ห่างจากจุดประจุนี้ หนึ่งเซนติเมตรโอเคนะครับ อ่ะนั่นหมายความว่าในการสมหาสมการนะครับก่อนอื่นเราไปดูสมการในการหา E ในการหาจากจุดประจุตรงนี้นะครับหาได้เป็น E เท่ากับ เค คิว ส่วน R ยกกำลังสอง นั่นหมายความว่าเราก่อนอื่นนะครับเราจะต้องหา Q มาก่อน พอหา Q ได้แล้วเนี่ยเราจะไปหาว่าสนามไฟฟ้านะครับที่จากจุดประจุเนี้ยนะครับเป็นเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นหา Q กันก่อนนะ จากสมการนี้นะครับเราจะแทน E เข้าไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์ อ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนนะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังห้า มีค่าเท่ากับ K K ของเราในที่นี้ก็แทนเข้าไปนะครับ K ของเราคือ เก้า คูณ สิบ ยกกำลังเก้า ติด Q ไว้ส่วนด้วย R กำลังสองนะครับมันก็คือ สอง คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง ทั้งหมดยกกำลังสอง ในที่นี้เราจะได้ Q ออกมา มีค่าเท่ากับ อันนี้ครูยังไม่คูณกันนะครับครูจะติดตรงนี้ไว้นะเป็น เขียนไว้ก่อนนะเป็นหนึ่งคูณสิบกำลังห้า คูณกับสอง ต้องเป็นสี่นะสองกำลังสองเป็นสี่ใช่ไหม สี่คูณสิบกำลังลบสี่นะครับแล้วก็มาหารด้วย เก้าคูณสิบยกกำลังเก้าเพราะฉะนั้นเราจะสามารถหา Q ออกมาได้เป็น หนึ่งคูณสี่เป็นสี่นะครับ ข้างบนตัวนี้เป็นสิบกำลังหนึ่งนะเอากำลังเก้าขึ้นไปนะครับเป็นสี่ สี่ส่วนเก้าคูณสิบ ยกกำลัง อันหมดเป็นหนึ่งนะอันนี้ลบ หนึ่งเอาเก้าย้ายขึ้นไปนะครับ หนึ่งลบเก้าก็เป็นลบแปดนะครับเพราะฉะนั้นสี่ส่วนเก้าคูณสิบกำลังลบแปด หน่วยเป็นคูลอมไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับข้อนี้เนื่องจากว่าในข้อนี้นะเราจะหานะครับว่า สนามไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุนี้ที่ห่างไปหนึ่งเซนเป็นเท่าไหร่ เราจะมาหา E ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราหา E ก็ จากสมการเดิมนะครับ E เท่ากับ เค คิว ส่วน R กำลังสองเราแทน K เป็นเก้าคูณสิบยกกำลังเก้านะครับแทน Q ของเราเป็นสี่ส่วนเก้าคูณสิบกำลังลบแปดนะครับ จากนั้นเราจะเอามาหารด้วยหนึ่งเซนติเมตรหนึ่งเซนติเมตรก็คือ หนึ่งคูณสิบกำลังลบสองยังเป็นสิบกำลังลบสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับหมายความว่าเราจะหาสนามไฟฟ้าเนื่องจากจุดประจุนี้ที่ห่างออกไปหนึ่งเซนติเมตรเนี่ยนักเรียนลองคำนวณมานะครับอันนี้ครูได้มาเป็น เก้าตัดเก้าเนาะเก้าตัดเก้านะครับเป็นสี่คูณสิบ ยกกำลังห้า นิวตันต่อคูลอมเพราะฉะนั้นเราสามารถตอบข้อนี้ได้นะครับเป็นสี่คูณสิบยกกำลังห้านิวตันต่อคูลอมอันนี้คือขนาดของสนามไฟฟ้าในกรณีที่จุดประจุนี้ห่างออกไปหนึ่งเซนติเมตรนั่นเอง ถัดไปไปดูข้อสามได้เลยนะครับข้อสามมีจุดประจุสองอันนะมีจุดประจุเพราะฉะนั้นครูจะกำหนด คิว หนึ่ง และ คิว สอง ออกไปในตรงนี้นะครับ อ่ะ อันแรกเนี่ยเขาให้จุดประจุ สี่คูณสิบกำลังแปดคูลอมมาอันนี้เราให้เขาให้ คิว หนึ่ง มา เก้าสิบคูณสิบกำลังลบแปดเก้าแล้วเราก็กำหนดไว้เป็น คิว สอง นะครับมี คิว หนึ่ง คิว สอง อยู่ห่างกันห้าเมตรครับโอเค จงหาตำแหน่งที่สนามไฟฟ้าลับมีค่าเป็นศูนย์จะอยู่ตำแหน่งใดก่อนอื่น เนื่องจากว่าเขาให้ประจุมานะในที่นี้ไม่ได้มีเครื่องหมายลบข้างหน้านะครับหมายความว่ามันจะต้องเป็นประจุบวกทั้งคู่นะครับ โอเคเป็นประจุบวกทั้งคู่ซึ่งประจุบวกทั้งคู่ในที่นี้ห่างกันที่ ศูนย์จุดห้า เมตรครับ โอเค ห่างกัน ศูนย์จุดห้า เมตรนะ จากนั้นนักเรียนสังเกตนะครับ เราเขาบอกว่าจงหาสนามไฟฟ้าลับ มีค่าเป็นศูนย์อยู่ที่ตำแหน่งใด เราสมมติสนามไฟฟ้าลับตรงนี้เป็นศูนย์แล้วกันนะครับ เป็นตำแหน่ง x นะ ครูให้เป็นตำแหน่ง x ให้จุดแรกนะครับ ทางนี้เป็นจุด A และการฝั่งขวาเป็นจุด B โอเค จุด A ของเราเนี่ยนะครับ ประจุของเราก็เขียนกำกับไว้เลยนะ เป็น สี่คูณสิบกำลังลบแปดคูลอม แล้วก็จุด B เป็น เก้าคูณสิบกำลังลบแปดคูลอม จากนั้นครับ เราจะมาพิจารณาว่าจุดประจุ หรือว่าจุด x ของเราเนี่ย มันมีสนามไฟฟ้าในที่ไหน เราน่าจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าครูทบทวนให้เลยนะ ถ้าเป็นประจุบวกนะครับ ทิศทางสนามทิศของสนามไฟฟ้ามันจะพุ่งออก ประจุบวกนะ สนามไฟฟ้าพุ่งออกนะครับ แต่ถ้าเป็นประจุลบมันจะพุ่งเข้านะ ทิศสนามไฟฟ้าจะพุ่งเข้า เพราะฉะนั้นประจุบวกนะครับ ที่จุด A ตรงนี้พิจารณาที่ A ก่อนนะครับ ประจุของมันเนี่ยทิศทางของมันนะครับ ของ A นะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ มันจะพุ่งออก งั้นสีน้ำเงินตรงนี้คือทิศทางของสนามไฟฟ้าของจุด A ครับ จากนั้นครับสี B เอ้ยสี B B ครูจะเขียนเป็นสีเขียวเลยกันหมายความว่าทิศทางของสนามไฟฟ้าที่ B เพื่อจะพุ่งออกจาก B เหมือนกันนะครับ ก็คือสีเขียวตัวนี้เป็น อี บี ครับ ทั้งคู่เป็นเวกเตอร์นะครูจะใส่เครื่องหมายเวกเตอร์เข้าไปให้ เราจะสมมติตรงนี้นะครับ เราสมมติให้จุด x เป็นเป็นจุดที่สนามไฟฟ้าของเรารับเนี่ยสนามไฟฟ้ารับเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นระยะห่างตอนนี้ครูจะกำหนดอย่างนี้แล้วกันนะครูจะกำหนดให้จากทางจาก A เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงหน่อยเอาเป็นสีส้มแล้วกันนะครับ จากจุด A ไปยังจุด X เนี่ยครูสมมติระยะมันเป็น R แล้วกันนะครับกำหนดเป็น R นะ เพราะฉะนั้นจาก x จุด x ตรงนี้ไปยังจุด B ของเราก็ต้องเป็นทั้งหมดเป็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ มันจึงเป็น ศูนย์จุดห้า ลบ R นั่นเอง จากนั้นเราจะหาสนามไฟฟ้าลับของเราครับ จากสมการในการหาสนามไฟฟ้าเนี่ย เราสามารถหาสนามไฟฟ้าได้จาก เค คิว ส่วน R ยกกำลังสองเขียนสมการนี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาหาสนามไฟฟ้าเนื่องจากจุด A ก่อนครับ อี เอ ก่อนนะครับ ขอแยกสีแล้วกันนะ สีน้ำเงินนะครับ เป็นหาสนามไฟฟ้าเนื่องจากจุด A สมการ เค คิว ส่วน R เนี่ยเราติด K ไว้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากไปแทนค่ามันนะ เพราะว่ามันก็มีค่าเท่าเดิมนะ ถ้าเราจะหา อี เอ แล้วก็ถ้าหา อี บี เนี่ยเราติด K ไว้ก็ได้ครับ ไปคูณกับประจุของ A ครับ ก็คือ สี่คูณสิบกำลังลบแปด ในที่นี้เราจะเอามาหารด้วย R ยกกำลังสองครับ ซึ่งเราไม่รู้นะ โอเค การที่สนามไฟฟ้าลับเป็นศูนย์หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าขนาดของ นี่นะ ถ้าซิกมา e ดอกจันไว้ให้นะครับ ถ้าซิกมา e เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ หมายความว่าสนามไฟฟ้าที่จุด A จะต้องมีค่าเท่ากับสนามไฟฟ้าที่จุด B นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้เราหา A มาได้แล้ว ต่อไปดู B ครับ สนามไฟฟ้าที่จุด B ก็จากสมการเดิมนะเป็น เค คิว ครับ เค คิว ของเราเป็น เก้าคูณสิบกำลังลบแปด แล้วก็มาหารด้วย R R ของเราของ B นะก็เป็น ศูนย์จุดห้า ลบ R ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ข้างบนครูเขียนลืมเขียนเครื่องหมายลบนะ เป็นลบแปดตรงนี้ครับ จากนั้นเราจะจับสมการทั้งคู่นี่เท่ากันครับ ก็ อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งแล้วกันสีน้ำเงินแล้วก็สีเขียวเป็นสมการที่สองครับ โอเค สมการที่สอง เราจะจับสมการทั้งสองมามีค่าเท่ากันครับ เพราะว่ามันเป็นเขาบอกว่าสนามไฟฟ้ารับเป็นศูนย์เนาะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนสรุปดังนี้นะครับ หนึ่งเท่ากับสองครับ สมการที่หนึ่งมีค่าเท่ากับสมการที่สอง สมการที่หนึ่งของเราเราก็เอาทางฝั่งขวามาก็คือ k สี่คูณสิบกำลังลบแปดใช่ไหมหารด้วย r ยกกำลังสองครับ มีค่าเท่ากับสีเขียวโดยที่สีเขียวของเราก็เป็นอะไรก็ลอกมาเลยนะครับ เป็น k เก้าคูณสิบยกกำลังลบแปดหารด้วย ศูนย์จุดห้า ลบ r ทั้งหมดยกกำลังสองอะไรที่มันตัดกันได้เราตัดกันนะครับ อะไรตัดได้บ้าง ก็จะมี k ใช่ไหม k ตัด k สิบกำลังลบแปดตัดสิบกำลังลบแปดครับ จากนั้นเราก็คูณไขว้ให้เรียบร้อยครับ คูณไขว้นะ อันนี้ก็คูณไขว้นะครับ คูณไขว้ฝั่งซ้ายก่อนครับ เป็นสี่นะครับ ในวงเล็บ ศูนย์จุดห้า ลบ r ทั้งหมดยกกำลังสอง ฝั่งขวาของเราจะเป็น เก้า r ยกกำลังสองครับ พอไปคูณอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ ดูนะ ที่จริง เดี๋ยวครูดูก่อนนะครับเอาที่จริงเราไม่คูณไขว้ก็ได้นะ ถ้าไม่คูณไขว้จะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวครูเปลี่ยนวิธีแล้วกันนะ อ่าเรายังเป็น เดี๋ยวลบข้างบนไปเลย ไอ้สีน้ำเงินเป็น r กำลังสองนะครับ สีเขียวเป็น ศูนย์จุดห้า ลบ r ศูนย์จุดห้า ลบ r ทั้งหมดกำลังสอง ในที่นี้ครูจะย้ายข้างสมการแล้วกันนะ ครูเอา r สีน้ำเงินขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาเก้าย้ายลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเค เรามันจะได้เป็นอะไรครับ ครูจะเอา r ไว้ฝั่งซ้ายนะ เอา r ขึ้นไปข้างบนนะครับ เป็น r ยกกำลังสองเนี่ย เดี๋ยวนะ r ขึ้นไปข้างบน โอเค หารด้วยนะครับ ศูนย์จุดห้า ลบ r ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนเก้า ถูกไหม ถัดมานะครับเราจะใส่รูททั้งคู่นะครับ สมการของเราจะเหลืออะไรครับ จะกลายเป็น r ส่วนด้วย ศูนย์จุดห้า ลบ r ถูกปะมีค่าเท่ากับ สองส่วนสาม จากนั้นเราก็แก้สมการเพื่อหา r ต่อนะครับ ในที่นี้ครูจะเอา ศูนย์จุดห้า r ลบ r ย้ายขึ้นไปคูณสองนะครับ เอาสามย้ายไปคูณกับ r ฝั่งซ้ายจะเป็น สาม r ใช่ไหม ฝั่งขวาของเรานะครับ ก็แจงเข้าไปนะ เป็นสองคูณศูนย์จุดห้า เป็นหนึ่งนะครับ ลบกับ สอง r เพราะฉะนั้นเราจะได้มาเป็น ห้า r เท่ากับหนึ่ง r ของเราจึงจะมีค่าเท่ากับ โอเค ได้แล้วนะครับ เป็น หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนห้าใช่ไหมหนึ่งส่วนห้าเมตร เพราะฉะนั้น จึงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตรนั่นเองนะครับ โอเค ตำแหน่งที่สนามไฟฟ้ารับเป็นศูนย์คือตำแหน่ง x นะ หมายความว่าเราจะสามารถหามาได้นะครับว่าตำแหน่ง x ตรงนี้ ระยะห่างจากจุด A หรือว่า r ของเรานะครับ r ตรงนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง เมตร เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดห้า ลบ r คืออะไรครับ ก็เป็น ศูนย์จุดสาม เมตร นั่นเอง โอเค ก็จะได้คำตอบแล้วในข้อนี้ครับ ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม นี้ดูแล้วมี สาม ข้อนะครับ เดี๋ยวในเรื่องถัดไปจะเป็นเรื่องศักย์ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีทั้งมาสอนเนื้อหาก่อน แล้วก็จะมีคำถามตรวจสอบความเข้าใจ แล้วก็แบบฝึกหัดที่ สิบสามจุดสี่ นั่นเอง โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ